เริ่มขึ้นแล้วกับงาน Thaifex Horec Asia สองพันยี่สิบห้า เป็นงานแสดงสินค้าสำหรับธุรกิจคาเฟ่ร้านอาหารโรงแรมและจัดเลี้ยง รวมไปถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในอุตสาหกรรม ซึ่งจะรวบรวมบูธมากกว่า สี่ร้อยหกสิบ บริษัทจาก ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกมาไว้ในงานเดียว และโซนแรกที่เราจะพาไปดูก็เป็นคาเฟ่ and บาร์ที่จะมีหมดเลยทั้งเครื่องทำกาแฟเครื่องทำสลัชชี่หรือเครื่องทำไอศครีม จะมีแบรนด์ดังๆ ใหญ่ๆ มากมายให้คำปรึกษา เราสามารถเลือกชมและชิมได้ด้วยด้านบาร์ก็มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์ เราสามารถเจรจากับผู้ผลิตและผู้จำหน่ายได้โดยตรง ไปต่อที่หนึ่งโซนกับเทคโนโลยีที่จะมีทั้งหุ่นยนต์ต้อนรับไว้ใช้ในโรงแรม หรือจะเป็นระบบบริหารร้านค้าจัดการสต็อกมีให้เราได้เลือกดูหลายไซส์หลายแบรนด์ดูทางด้านธุรกิจ wellness เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ จะมีอโรมาต่างๆ ไว้ใช้ในสปา ที่บอกได้เลยว่าเป็นโซนที่หอมละมุนมากๆ โซนเฟอร์นิเจอร์อย่างเตียงที่นอนหมอนผ้าห่มเนี่ยมีให้เลือกมากมาย และยังมีอีกหนึ่งโซนกับการทำความสะอาดและซักรีด จะมีทั้งเครื่องซักเครื่องอบและเครื่องรีดแบบอัตโนมัติสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่หรือจัดเลี้ยงเนี่ยก็มากันได้ที่งาน Thaifex Horec Asia สองพันยี่สิบห้า งานมีตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด มีนาที่ฮเก้าถึงฮสิบสอง Impact เมืองทองธานี จะเป็นนักธุรกิจหรือบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าได้ฟรีตั้งแต่ สิบ โมงถึง หก โมงเย็นลงทะเบียนรับบัตรกันได้หน้างานเลย รับรองถูกใจทุกคนแน่นอน